สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูง Channel นะคะ อันนี้ก็นับดาวเพิ่งตื่น <laughs> รอบอะไรนะ รอบแรกของการนอนหลับของนับดาว น้อง น้องมานี่เร็ว นับดาว ไปดูรถเกี่ยวกับแม่ไหม ไปไหม ไปดูรถเกี่ยวกับแม่มาเร็ว ไปไหมคะ หนูได้อะไรมา ดูมัดผม หนูได้อะไรมา ไหนแม่ดูหน่อย น้องได้อะไรมา ดูค่ะทุกคน ไปเอาขนมมาจากไหนก็ไม่รู้ ดูมัดผม เอามาแม่แกะให้ จะให้เอแกะแกะให้หรอ นับดาว นู่น นี่ลูก ดูชวนชวนป้าป้ากินขนมด้วยฮะ มันเผ็ด หนูกินไม่ได้ แม่จะกินป่นเห็ดใส่ปลาดุก กินไหมคะ นั่นดูดูป้าป้าดิ บอกว่าป้ากดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยบอกไง กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ บอกไง ดูกินขนม กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ติดตามหนูด้วย ดูโฆษณาให้หนูด้วย อืมชื่นใจแม่จังเลย ให้แม่กินข้าวก่อนได้ไหมคะ น้องจะกินข้าวกับแม่เหรอ กินป่นเห็ด ป่นเห็ดฟาง โอ้ ป่นเห็ดฟางใส่ ใส่อะไรนี่ ใส่ปลาดุก แต่น้องกินไม่ได้นะลูก มัน มันไม่ใช่อาหารเด็กน้อย เดี๋ยววันนี้แม่ไปโลตัสแล้วแม่จะซื้อ หมูสับมาทำให้น้องกินนะ โอเคไหม โอเคไหมคะ มาค่ะกินข้าวด้วยกัน นี่ ป่น ป่นเห็ดฟางก็คือเอาไปย่างแล้วก็มา มาป่นเป็นตำๆนะคะ ใส่ปลาดุกอร่อย แต่เสียดายไม่มี ไม่มีแบบผักลวก แต่เสียดายไม่มีผักลวกนะคะ มาค่ะ เป็นข้าวเที่ยง หลังจากน้องนับดาวตื่น แต่น้องกินไม่ได้นะลูก อืม อืม นั่น ยิ้มให้ป้าป้าหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มเห็นฟัน ยิ้มเห็นฟันทำไง ยิ้มเห็นฟันยังไงคะ ดูมาผม <laughs> ยิ้มเห็นฟันยังไงลูก ยิ้ม ทำหน้าดีๆสิลูก ยิ้มนี่ ดูแม่นะ หนึ่ง สอง สาม อะยิ้ม ยิ้มยังไงเหมือนแม่อะ บายบายยังไงลูก บายบาย บายบาย บายบายยังไง น้องกินไม่ได้ลูกมันเผ็ด น้องโตค่อยกินนะ น้องยังไม่โต น้องยังเป็นเด็กอยู่ลูก น้องโตก่อนนะ เดี๋ยวหนูค่อยกินนะลูกนะ ไปไหน ไปเอาขนมไปยายแก่ไป ขนมน้องอ่ะ เรียกยายแก่ก่อน <laughs> เป็นเมนูที่นกชอบมากนะคะทุกคนแบบ ป่น ป่นเห็ดฟาง ใส่แบบ ใส่ปลาอย่างเงี้ย หรือป่นแค่เห็ดเงี้ยก็อร่อย อืม นี่แหละค่ะ อยู่บ้านเราคือแบบ มีอะไรกินก็กิน อร่อยอร่อย มีอะไรกินก็กิน นี่ก็ยังเป็นแผลไม่เลิก เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ ดูโฆษณาให้นกด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นกอยากทำแบบคลิปกินมากเลยอะ แต่ว่า ไม่รู้เขาตั้งยังไงให้มันเห็นอาหาร น้องจ้าสวยๆสิลูก จ้าสวยๆ อีกรอบนึง เอ๊ะ มาโชว์ฝั่งนี้ลูก เดินมาฝั่งนี้มา เดินมาหาแม่ฝั่งนี้ลูก อืม ดูกินดิ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ แม่ไม่กิน น้องกินเลย แม่ไม่กิน เอาให้ยายแก่ไป เอาให้ยายแก่ไปลูกไป รักแม่ยังวันเนี้ย น้องรักแม่หรือยังวันเนี้ย นะแม่รักแม่เลยเหรอ นกอยากทำแบบคลิปแบบ แบบกินอะทุกคนแต่ว่า
เขายาย
นกไม่รู้ว่ามันตั้งค่า เห็ดฟาง เดี๋ยวรอมะขามแบบแก่จัดก่อนนะคะทุกคนแบบที่มันเข้าเม็ดเป็นสีน้ำตาลอ่ะ เดี๋ยวทำแบบแช่อิ่มน่าจะอร่อย อืม ไม่สิ ถ้ามันแก่กว่านี้
จ๋า จ๋า
จ๋า มามาจ๋าตรงนี้มาตาตรงนี้
อ่าเขายกออกมาให้ยายกินดิ ไป
ไอแฮมอ่ะ อืม ข้าวเยอะเหมือนกันนะ เออ หมดนี้ก็พอนะเออ นั่งสิลูกขี่เลย หนูเอาอะไรมาติดล่ะ เอานั่งเร็ว นั่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย